บ่ายสองโมงตรงเป๊ะ
อันนี้ขบวนแห่คนตาลของบ้านริมงามนะครับ วันนี้มาถวาย
ณ
สมทบทุนสร้างพระวิหารวัดป่ายางหลวงนะครับ
แหล่งนี้เรามีสู่คนที่ใหญ่ณแหล่งนี้สายทานใจเราไหลสู่เราท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับณเวลานี้ต่อจากนี้ไปท่านได้พบกับทางแม่บ้านคนสวยของเรา
อ้าว
บอกให้
ไปไปไทยไปไทย อ่าขบวนคนตาล ของบ้านริมงามเข้ามานะครับ ขบวนคนตาลบ้านริมงามเข้าแล้วครับ
นะครับเนาะ สามรอบเลยแต่ แต่อดทนเอานาบุญกุศล
ขบวนพระป่า
นะครับมันจะแย่อย่างกระจ่างที่มันง่ายมันตึงมี
สามัคคี สมทบทุนสร้าง พระวิหารนะครับนี่ครับ
นะครับเนาะ เป็นของยากตึงนั่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ของวัดป่ายางหลวงนะครับวันนี้ก็
เออ เอารอบเดียวเนี่ยแหละ
นอด
นั่นเดี๋ยวจะเป็นลมเนี่ยก่อนนะ
นอด เออ
คนที่อยู่ตั้งเต้นก็จะเย็นนะถ้าเป็นลมนะ อ่าครับเนาะ เออ เออเขาแต่งานนี่เขาใหญ่แค่เก้าอี้อย่างน้อย เออ ย้ายเลยนะครับเนาะ เข้ามาเลยเดี๋ยวครับเด้อไปทางกันก่อน เออไปทางเข้ามาใกล้ๆ จะเป็นยังนะครับ การทำบุญกินทาน ในเนี่ยจ้ะ ใจใจในยอมก้นพุ่นก็ได้
นี่เป็นครัวตาลของคณะศรัทธาบ้านป่ายางหลวงพร้อมด้วยบ้านริมงาม สมทบทุน ถวายสร้างพระวิหารวัดบ้านป่ายางหลวง หมู่ที่สามนะครับ
เอาวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ
คณะศรัทธาพี่ๆน้องๆก็ร่วมทำบุญกัน นี่ครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ
ตั้งบนเด้อ นะครับ
วันนี้เขาทำการยกฉัตร พระวิหารตอนเช้านะครับพอดีผมไม่ได้มานะครับไม่ได้ถ่ายทำก็มาถ่ายทำตอนที่เขา
เอามาตั้งหน้าไปเลยก็ได้ครับตั้งหน้าไปเลย นะครับเด้อ
ถวายพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างพระวิหารของเรานะครับวันนี้ ฮ้อน
เออมีคนห้าร้อยนะ ความจริงกับสักร้อยเนี่ยแต่มาแดดท่องเลยคือห้าร้อย เออ
นี่คณะศรัทธา
มันนั่นก็มันหนึ่งล้านเราต้องเอานะ
ของหมู่บ้านนะครับ
คณะกรรมการเขามีที่ใน
บ้านริมงานบ้านป่ายางหลวงนี่ก็มาสมทบทุนสร้าง
ซองที่เขาจะใส่ปัจจัยต่างๆคือเตรียมไว้เลยครับเด้อ
ศรัทธา
จะไปทุกพักอย่างกระเจ้าหันเออ อะไรที่เป็นปัจจัยอย่างที่ใส่ซองไว้พระสงฆ์พระพุทธ พระการพระสงฆ์นะครับบอก
นี่ครับ คณะศรัทธา
พ่อแม่พี่น้องเอออยากอยู่
นักศีลนักบุญนะครับ ร่วมทำบุญกันวันนี้นะครับ
ตั้งใจที่ห้องตั้งใจที่เย็น มันป่าเนี่ยน้ำเย็นที่ที่ไหนก็ไม่ต้องอยู่ที่นั่นนะครับบอก มันเป็นปกติหน้าใสเลยผมต้องว่ามันได้ใส่เครื่องได้ใส่เครื่องต้องว่า
นี่ต้นประปานะครับ
อืม
นี่ท่านกำนันประพันธิยศครับ ก็เป็นประธานจุดธูปเทียน ถวาย องค์กฐิน ของชาว ป่ายางหลวงและบ้านริมงามของเรานะครับสมทบทุนสร้างพระวิหารในครั้งนี้นะครับ นี่ครับคณะศรัทธา ทั้งสองหมู่บ้านเราร่วมกัน ถวายพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างพระวิหารในครั้งนี้นะครับ
พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามา
วันนี้เป็นพิธีถวาย พระป่าสามัคคีทั้งสองหมู่บ้านนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันวิสุงวิสุงรัก
นะครับยอดฉัตรที่
นัตถายา
พระวิหารของ
ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
วัดป่ายางหลวงนะครับตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ต้องการสมทบทุน ร่วมก่อสร้างพระวิหารในครั้งนี้ด้วยครับ
ทุติยามปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยามปิมะยังปันเตวิสุงวิสุง
มีองค์พระป่าสามัคคีทั้งสองหมู่บ้านนะครับ คณะศรัทธา
กันนัตถายา
สอง คณะศรัทธาทั้งสองหมู่บ้านนะครับ
ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
ชมนะครับ
มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ